ครับก็สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับมื้อนี้แอดก็สิได้มา บอกแนวทางของฮานอยประจำวันที่ ฮานอยนะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ดนะครับ เดือนสี่นะครับ ปีหกหก มื้อนี้แอดก็สิมาบอกแนวทาง มื้อนี้แอดก็สิได้อ่าก็ได้เลขอยู่สี่หลักนะครับ ก็สิมีแปด อ่ามีสี่มีแปด มีสอง แล้วก็ มีหกนะครับ สี่ก็สิได้หยังแหน่สี่นี่ก็สิได้สี่ศูนย์นะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่นะครับอ่า แปดก็จะได้แปดยังไงก็จะได้แปด หนึ่งแล้วก็แปดสาม แปดเจ็ด แปดแปด สองก็จะมีสองสามสองสี่ สองเจ็ดนะครับแล้วก็สองเก้า หกมีหกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า อันนี้คือชุดเต็มนะครับชุดเต็ม ชุดเต็มชุดนี้เข้ามือละสามร้อยครับเมื่อวานผมตัดชุดเต็มออก อ่ามันก็เลยบ่เข้าฮานอยเมื่อวานแต่ไปไปเข้าอยู่ของลาวพัฒนานะครับ ตัดออก อ่า เข้าเข้าทั้งสาม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้เบิ่งนะครับว่าชุดแอดตัดเข้าตัดออกนะ มันมีเลขหยังแหน่เดี๋ยวพอแอดไปส่งให้ทางพยอดมึงนำอยู่ ชุดที่แอดตัดเมื่อวานนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ ก็สิเป็นชุดตัด ตัดจากชุดนี้นี่นะครับ ตัดแล้วที่ ที่น่าน่าจะอัน อ่า ที่แอดตัดนะครับก็สิแปดสี่สี่เลขสามตัวนะครับ แล้วก็ แปดแปดสองนะครับ แล้วก็เลข เลขสองตัวก็จะมีอยู่สี่สี่ สี่แปดเก้า สองเก้า หกแปดนะครับ กับแปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด กับแปดแปดนะครับ อันนี้เป็นชุด ชุดที่แอดตัดแล้วนะครับ เอาลองไปพิจารณามึงนะครับเด้อผู้ใดมักชุดเต็มก็จัดชุดเต็ม ผู้ใดมักชุดอ่าประหยัดก็ ลองใส่ชุดประหยัดลองมึงอ่าเมื่อวานแอดก็เข้าแต่ลาวพัฒนานะครับยังฮานอยนี่บ่เข้า อ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำเด้อครับเด้อเอาแค่นี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ